สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เจอกันอีกแล้วค่ะ เจอกันกับก้อยอีกแล้วทางช่อง Warunee Channel นะคะ ช่องแบ่งปันทางด้านการตัดเย็บเสื้อผ้าและการสร้างแพทเทิร์นนะคะ วันนี้ก็จะมาสร้างแขนเสื้อ แขนย้วย แขนย้วยระบายผีเสื้อ 3 แบบนะคะ วันนี้จะมาทำให้เพื่อนๆมือใหม่ได้ดูกัน ย้วยผีเสื้อเบาๆ ย้วยครึ่งเสี้ยว ย้วยครึ่งวงกลม และก็ย้วยวงกลมนะคะ แขนเสื้อ มาดูว่าเราจะแยกย้วยยังไง เทคนิคดีๆในการแยกย้วยให้เขาตกย้วยได้สวยนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ นำแขนเสื้อที่เราสร้างแบบมาตรฐานนะคะ ความยาวเรากำหนดมาเลยค่ะ ความยาวเรากำหนดมาเลย ส่วนมากแขนผีเสื้อ แขนย้วยเขาจะใส่กันอยู่ที่เหนือข้อศอกนิดนึง เราก็วัดแล้วก็สร้างแบบขึ้นมาเลยค่ะเราก็มาเริ่มทำเลย จะทำแขนย้วยครึ่งเสี้ยวก่อนนะคะ ย้วยครึ่งเสี้ยวเป็นยังไง ครึ่งเสี้ยวหมายถึง ครึ่งหนึ่งของครึ่งวงกลมค่ะ ครึ่งของครึ่งวงกลมนะคะ ครึ่งเสี้ยว เวลาเราทำเสร็จก็จะเป็นแบบคล้ายๆผีเสื้อ หรือจะเรียกแขนผีเสื้อก็ได้นะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ แบบที่1นะคะ วันนี้ก็จะทำให้คลิปนี้จะทำให้ดู3แบบเลยค่ะ มาเริ่มแบบที่1เลยค่ะ ขีดเส้นกลางเสื้อไว้ก่อนนะคะ หัวแขนไว้ก่อนเลยค่ะ เราก็จะแยกทั้งสองทั้งข้าง ซ้ายและขวาช่องเขาให้เท่าๆกันค่ะ สัก 3-4 ช่องนะคะ 3-4 ช่องเลยขีดเลยค่ะ ขีดเส้น ขีดเส้น แล้วเราก็จะตัดแยก เส้นกลางนะคะ กลางแขน เราตัดแยกเลยค่ะ ทำง่ายๆนะคะสำหรับมือใหม่ เขาจะตกย้วยสวยนำกระดาษมารองเลยค่ะ เทคนิคง่ายๆนะคะ นี่เป็นกระดาษ เราใช้มุมกระดาษตรงนี้เราขีดไปเลยค่ะ เส้นมุม 45 องศาค่ะ แล้วก็หันขึ้นมาเลยค่ะ ใช้มุมกระดาษเป็นเกณฑ์เลยนะคะ ใช้มุมกระดาษเป็นเกณฑ์เลยค่ะ แขนผีเสื้อจะออกมาสวย ถ้าเราทำได้อย่างนี้นะคะ ถ้าเราแยกได้อย่างนี้นะ ผีเสื้อจะออกมาตกสวย นี่ค่ะ เส้นกลางให้ตรงเลยค่ะเราใช้มุมกระดาษเป็นเกณฑ์แล้วก็ขีดเส้นไว้เลยค่ะ เกณฑ์เฉลียง 45 องศาเส้นนี้นะคะ มองเห็นกันอยู่เนาะ นี่ค่ะ เราก็วางเส้นตรงกลางไว้นี้เลยค่ะ ให้กลางหัวแขนวางไว้ เราก็จะเข็มหมุดปักไว้ค่ะ เข็มหมุดปักไว้ นี่ค่ะ แล้วก็ค่อยๆดึงเขาออกมา แต่ละข้างนะคะ ค่อยๆดึงเขาออกมา ใช้มุมกระดาษเป็นเกณฑ์เลยนะคะ ค่ะ ใช้สกอตเทปติดก็ได้นะคะแต่ก็ไม่ใช้ สิ้นเปลืองใช้เข็มหมุดปักเดี๋ยวค่อยขีดวาดไปเลย เพราะว่าเขาไม่ค่อย แบบเสื้อแบบนี้ไม่ค่อยยากแขนเสื้อแบบนี้ไม่ยากค่ะ เราใช้เทคนิคเอานิดนึง นี่ค่ะ พอเราได้จังหวะเราก็ขีดเส้นเลยค่ะหัวแขนเราขีดโค้งเลยค่ะเนี่ย เราขีดโค้งเลยนะ นี่ค่ะ เราขีดเลยค่ะ แขนเขาจะตกสม่ำเสมอค่ะ ได้แล้วค่ะ แขนผีเสื้อตกย้วยสวยๆนะคะ เทคนิคง่ายๆนะคะ ตรงนี้ข้างหลังเราก็เขียนเอาไว้หน่อยหนึ่ง แต่จริงๆแล้วไม่มีผลหรอกค่ะหน้าหลังเพราะว่าแขนเขาตกย้วย นี่ค่ะ เราได้แล้วแขนเสื้อ ถ้าเราจะทำสองชั้นเราก็วัดขึ้นมาขีดไว้เลยค่ะ เราอยากทำเป็นสองชั้นแขนผีเสื้อสองชั้นเราก็วัดขึ้นมาเลยค่ะ ห่างกันสักนิ้วหนึ่งอะไรประมาณนั้น นะคะ ขออนุญาตหมุนกระดาษนะคะ ชั้นที่หนึ่งชั้นที่สอง หลังจากที่เราแยกเรียบร้อยนะคะตรงนี้ตรงหัวแขน เราก็จะเช็คหัวแขนของเราวงแขนเราได้เท่ากับที่เราต้องการเอาไปใส่กับตัวเสื้อตัวนั้นไหม วงแขนตัวนี้จะอยู่ที่46เซน เราก็ต้องวัดนะคะว่าเขาพอดีไหม พอเราแยกเสร็จเราก็วัด ก็ส่วนมากก็จะเท่าเดิมนะคะ20ประมาณนี้ค่ะ เราก็จะตัดออกไปเป็นแขนผีเสื้อ แขนย้วยครึ่งเสี้ยวผีเสื้อเบาๆค่ะ เขาจะตกย้วยสวยค่ะเวลาเราไปตัด ได้แล้วค่ะ แขนย้วยเบาๆนะคะ แขนย้วยครึ่งเสี้ยวแขนผีเสื้อต่อไปค่ะแขนย้วยครึ่งวงกลมนะคะ นำแขนเสื้อเรา มาตรฐานขึ้นมาเลยค่ะต่อไปจะเป็นแขนเสื้อ ครึ่งวงกลมนะคะ นี่ค่ะเรานำกระดาษที่จะรองทำเหมือนเดิมค่ะ เราขีดเส้นกลางแขนไว้เลยค่ะ แล้วก็ตัดแยกเลยค่ะแบ่งช่องให้เท่าๆกันสัก 3-4 ช่องได้หมดนะคะ นี่ค่ะเราขีดเลย เราก็จะขีดเส้น กลางไว้เป็นแนวทางเลยค่ะนี่ค่ะ ขออนุญาตหมุนกระดาษนะคะขีดเส้นกลางเราก็จะตัดแยกกระดาษเลยค่ะ เราใช้กระดาษตีมกระดาษเป็นเกณฑ์นะคะในการทำย้วยครึ่งวงกลมแขนนี้จะเป็นแขนย้วยครึ่งวงกลมนะคะ ครึ่งของวงกลม ตัดแยกเลยค่ะ แขนย้วยครึ่งวงกลมจะย้วยเยอะกว่าแขนครึ่งเสี้ยวนะคะตัวนั้นจะเป็นแขนผีเสื้อ นี่ค่ะเราก็ใช้เส้นกลางที่เราขีดเอาไว้นะคะเป็นหลักเป็นเกณฑ์ได้เลยนะคะนี่ค่ะ เราปักไว้เลยนี่ค่ะ เราใช้เส้นกระดาษนี้ค่ะมุมกระดาษเป็นเกณฑ์เลย นี่ค่ะ แยกออกให้เท่าๆกันนะคะ นี่ค่ะ หน้าหลังนี่ค่ะ ให้เขาตกย้วยให้เท่าๆกัน ถ้าเราทำได้อย่างนี้นะคะ แขนก็จะออกมาสวยเวลาเราไปวางผ้ากะเกณฑ์อะไรก็จะได้จังหวะพอดีนี่ค่ะ พยายามให้ใต้ท้องแขนนะคะให้เข้าชิดริมกระดาษพอดีเลยค่ะทั้งสองฝั่งนะคะนี่ค่ะทั้งสองฝั่งเลย นี่ค่ะ ทั้งสองข้าง ทั้งสองข้าง นี่ค่ะ เราก็จะขีดโค้งหัวแขนเลยค่ะ ใช้ดินสอขีดโค้งหัวแขน นี่ค่ะ อันนี้เป็นแขนย้วยครึ่งวงกลมนะคะ เราได้แล้วเราก็จะถอดออกมา เราแต่งเส้นใหม่ให้สวยเลยนะคะเส้นหัวแขน ขออนุญาตหมุนกระดาษนะคะ ได้แล้วนะคะแขนย้วยครึ่งวงกลม ง่ายๆ นี่ค่ะ เราก็จะตัดออกไป ถ้าเราจะทำสองชั้น ทำเหมือนขั้นตอนแรกเลยนะคะวัดขึ้นมาห่างกัน2 นิ้วหรือนิ้วหนึ่งแล้วแต่ชอบนะคะ ถ้าเราจะทำเป็นสองชั้น เราก็จะขีดชายขึ้นมา จะห่างเท่าไหร่เราก็ขีดขึ้นมาเลยค่ะ ห่างกันอยู่ที่1นิ้วนะคะ เป็นแขน2ชั้น ครึ่งวงกลม อย่างนี้เลยค่ะแล้วก็ขีดเส้นเป็นชั้นที่2เรียบร้อยแล้วนะคะเวลาเราจะไปวางผ้าตรงเส้นนี้ก็จะเป็นตรงเส้น เขาเรียกอะไรอะ เส้นตามแนวผ้า ตามยาวค่ะวางตรงนี้เป็นตามยาวไปเขาก็จะตก ย้วยลงมาสวยค่ะตรงนี้เขาจะตกย้วยทิ้งลงมา เรียบร้อยค่ะแบบที่2ต่อมาค่ะแบบที่3นะคะแขนย้วยวงกลม วงกลมเลยนะคะ นำกระดาษแขนเสื้อแพทเทิร์นที่เรา สร้างเสร็จเรียบร้อยใช้ครึ่งเดียวนะคะเราใช้ครึ่งเดียวตัดเส้นศูนย์กลางขึ้นมาเลยค่ะ เส้นกลางแขนตัดออกมาเลยค่ะใช้ฝั่งเดียวซากนะคะแขนวงกลม ตัดออกมา ด้านไหนสร้างก็ได้นี่ค่ะ ใช้ข้างเดียวนะคะ เราก็จะขีด จะแยกย้วยนะคะ เทคนิคง่ายๆค่ะ เราก็ใช้กระดาษมารองนะคะ วางสันทบกระดาษนะคะที่เราจะ พับสันทบนะคะ นี่ค่ะ แขนที่เราตัดออกนี่คือเส้นกลางแขนเราจะวางตรงนี้เป็นเส้นทบนะคะ เราจะตัดเดี๋ยวเราจะตัดออกไปก่อนนะคะ ถ้าแยกย้วยวิธีนี้แขนจะสม่ำเสมอจะสวยค่ะตกลงมาไล่กันสวย เราก็จะใช้ตรงเส้นกลางแขนวางตรงสันทบนะคะ วางตรงสันทบค่ะ เราก็ รีดให้เขาออกมา มองเห็นกันอยู่เนาะ ค่อยๆดึงนะคะค่อยๆดึง ให้มาชนให้ใต้เส้นใต้ท้องแขนนะคะให้เข้ามาชนเลยค่ะให้เข้ามาชนนะคะ ให้เส้นใต้ท้องแขนเข้ามาชนนี่ค่ะนี่ค่ะ นะคะ ให้มาชนเส้นสันทบกระดาษที่เราสันทบเอาไว้นะคะให้เราก็ค่อยๆดึงเขาออกไป ตัดทีละซีก ให้เข้าชนกันนะคะ นี่ค่ะให้เข้าชนกัน ทำทีละชิ้นนี่ค่ะ พอชนกันเสร็จเราก็โค้งแขนเลยค่ะความยาวของแขนเราโค้งเลยนะคะ โค้งคร่าวๆค่ะ เราจะโค้งเส้นใหม่ให้เขาแลดูสวยงาม ค่ะเราโค้งเสร็จนะคะเราก็กดรอยออกมาเรากดรอยออกมาเลยนะคะ แล้วก็คลี่ตรงที่เราเป็นสันทบนะคะออกมาเลยนี่ค่ะเราก็จะได้แขนวงกลม เราก็จะตัดออกไปนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นหัวแขนเราจะได้แขนย้วยวงกลม ที่ชายตกย้วยเสมอกันทุกส่วนนะคะ เราก็ทำสองชั้นแล้วก็ขีดหรือวงในขึ้นมาเลยค่ะเราทำเสร็จนะคะแล้วก็มาวนตรงรักแร้เลยค่ะเราใช้สายวัดเราเช็คเลยว่าได้เท่ากับรักแร้ที่เราต้องการไหมถ้าเขาหายไปรักแร้ขาดอย่างเงี้ยเราขยายตรงนี้ออกมาได้เลยนะคะขยายมานิดนึงค่ะ แล้วก็วัดใหม่ว่าเขาได้เท่าวงแขนที่เราต้องการไหมนี่คือการแยก ค่ะเพื่อนๆหลังจากที่เรา กางออกมานะคะแล้วก็มาเช็ควงแขนเลยนะคะเช็ควงแขนเลยว่าเราได้ไหมวงแขนเราหายไปไหมถ้าวงแขนเราหายไปเราขีดออกมาเลยค่ะใช้ดินสอขีดออกมาเลยค่ะนิดนึงข้างละนิดละนิดนะคะเช็คให้ได้พอดีกับวงแขนตามที่เราต้องการนะคะเราก็จะได้แขนย้วยวงกลมตกย้วยเสมอกันทุกส่วนนะคะ เวลาเราสร้างแขนย้วยอ่ะถ้าเราแยกอะแขนอ่ะเขาจะตกย้วยสวยกว่าเราไปสร้างวงกลมธรรมดานะคะเพื่อนๆลองดูวิธีนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับการแยกย้วยแขนทั้ง3แบบแขนย้วยวงกลมแขนย้วยครึ่งวงกลมแขนย้วยครึ่งเสี้ยวครึ่งของครึ่งวงกลมนะคะเพื่อนๆลองทำดูนะคะลองทำวิธีนี้ดูนะคะสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ เขาจะตกย้วยได้สวยโอเคค่ะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปพอจะมีประโยชน์นะคะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ